อ่ะเดี๋ยววันนี้ก็มาเล่นกับเซียนเฒ่านะครับเซียนเฒ่าเปิดเป็นคล้ายๆจะตัดหน้าหรือเปล่า หรือว่าออกเป็นมาตรฐานนะมาดูกันนะครับ เราจะเล่นเป็นดาวกระจายนะครับ ไม่รู้ว่าเซียนเฒ่าจะเล่นรูปไหนนะ น่าจะเป็นมาตรฐานเนาะ ตรงนี้เราก็ไปข้างๆเลยนะครับ ตรงนี้เราเสียบขึ้นไป เสียนเท่าตัด ใบหมายเลขสิบเก้าไหม ตามตำรานะครับ ถูกต้องนะครับ เราก็ขึ้นไปหมายเลขหก ต่ออีกครั้งหนึ่ง ต่อสอง เสียนเท่าไหวไหม หัวมังกรไหมเท่า หัวมังกรครับไป อ่าเซียนเฒ่าเป็นหัวมังกรนะครับไป ยี่สิบเจ็ดครับ ตรงนี้ ตรงนี้ไปสิบเจ็ดเลยได้ไหม ว่าไม่ดีนะยี่สิบเจ็ดเลยเนี่ยเขาจะเข้า เขาแทรกกิน หรือเปล่า <laughs> หรือว่าหมายเลขห้าก่อนเพื่อนๆว่าไงนะผมว่า หมายเลขห้าก่อนดีกว่า ตามตำราเลยครับ ไปครับ ไปครับ เข้าครับ อ่ะเข้าฮอตครับเหมือนกันครับ ถ้ายี่สิบสี่ไปสิบเก้านี่เสมอ แต่ถ้ายี่สิบสามไปสิบเก้านี่แพ้นะครับ อ่าแพ้นะครับแม่เซียนเฒ่าเนาะเซียนเฒ่า ไปครับ เซียนเฒ่าแพ้แล้วนะครับแต้มนี้นะครับ เมื่อกี้ถ้ายี่สิบสามไปสิบเก้านี่ชนะ เออเสมอนะครับ แบบนี้เซียนเฒ่าแพ้นะครับ ไป กินหนึ่งลูก <laughs> เซียนเฒ่ามอบตัวครับ แม่ หลบครับ เออหมดกระดานเลย สวยงามครับ